ไปไหน ไปนอก
<laughs> ไปนอกกันนะ บอกให้ยายบีไปนอกยายบีถามว่าไปไหนไปนอก
โอ้ยยายจะรีดผ้าอยู่เนาะ
แก่
แก
ไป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 
ไป
ไป
ไปนอกเนาะไปไป โอ้ยไปนอกไปนอกอุ้ย
แก่
ไปนอกไปนอก
กับแก่ กับแก่
ไปนอกสาย ไปนอกสาย
อืม
พี่แม่มาหาพี่พ่อยนี่แม่
แก่
อุ้ย ไปเอา
แก่
บอกให้ยายบียายบีติดสติกเกอร์ไป
ไปเอายายนะ ไปใส่ไปใส่ ไปใส่
ครับ
ไปใส่
<laughs> เรา
โอ้
ติดแก้มเจ้า
ย โอ้ย
เอาดิไปเอาไปติดเลยเอาไปติดยายบีเลย
จะติดแก้มยายละบัดนี้ โอ้ยโอ้ย
เอาไปติดยายบี
โอ้ย
<laughs> อ่ะอยู่กับแขนยายนี่
โอ้ย
เอาไปติดเลยเอาไปติดเลยติดยายบีเร็ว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  ไอ้ไอ้ไอ้น้องเพชรเอาออกน้องพลอยเอาติด
โอ้
โอ้
ย
ย
ไปไปติดดิไปติดน้องน้องเพชรไปติดน้องเพชรไปติดตรงน้องเพชรไปติดแก้มยายบีเร็วเร็วน้องเพชรไป
โอ้ยเอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยฝนะโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เออ อืม
น้องเพชรเป็นคนเอาออกน้องพลอยเอาติดว่ามึงจะเอาเอาติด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 ตายายบีตายายบีอยู่ไหนเอาไปติด
โอ้ย
เอาเอา
โอ้ย
เดี๋ยวยายจะบอกให้เอาติดปากอ่ะ หนูได้ไหมลูก
ได้
อืมโอเคหนูเก่งจังเลย อ่ะหนูเอาไปใหม่
ได้
เออได้ก็โอเค เวลาของจากผู้ใหญ่ทำยังไงนะ ทำยังไงเวลาเอาของจ้าโอเค ชึบ อ่ะน้องเพชรเอากับยายเนี่ย อุ้ยเอาอยู่ที่แขนยายนี่ นี่แขนยายทำยังไงก่อนทำยังไงโอเคได้ไป เดี๋ยวยายแกะให้ก่อนโอ้ยแกะไม่ทัน แกะไม่ทันคนแล้วตอนนี้ เก่งจังเลยเนี่ยสองคน เดี๋ยวยายแกะให้ดีกว่า อ่ะเอานี้ค่ะทำยังไงเอาคะ
ก้า
จ้า อ่ะ อ่ะจิ๊บอ่ะจิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่ะ อ่ะพี่พลอยทำยังไงเอาพี่พลอยได้แล้วนี่ลูกได้แล้วนี่พี่พลอยเอากับยายนี่
ก้า
นี่อยู่กับยายนี่ นี่ไง โอ้ยนี่ไงมีกระต่ายน้อยด้วยทำยังไงเอาลูก
ก้า
จ้าไป ติดปากปากอยู่ตรงไหนอ่ะติดปากอ่ะอ่ะติดปากนะใครรู้จักปากยายบีเอาปากอยู่ตรงไหนอ่ะอ่ะเอาปาก อ่ะปากอยู่ตรงไหน อ่ะ เอาปาก เอออันนั้นจมูกอ่ะอันนั้นตา <laughs> ไปไปติดไปติดไปติดแก้มแก้มแก้มยายบีตรงไหนแก้ม แก้มนะเอาไปติดแก้มนะลูกนะ ไปเอาไปติดแก้มเลย
ง่าย
อ่าแก้มแก้มนะ
เอ้ย
อ่าแก้ม
โอ้ย
อันนั้นหน้าผาก
เอ้ย
แก้มอยู่ตรงไหน
โอ้ย
เอ้ย แก้มอยู่ตรงไหนแก้ม แก้มแก้มยายบีอยู่ตรงไหนแก้ม
เอามาติดจมูกมาเสียหายใจ
หนูรู้จักไหม หนูรู้จักไหมว่าปากปากอยู่ไหนเอาไปติดไอ้หูหูยายบีอยู่ไหนหู หู ดูสิหู หูอยู่ไหนหู อ่าเว้ย <laughs> น้องเพชรเออน้องพลอยติดหูยายบีเอาไปติดอ่ะน้องเพชรติดหูหูหูอยู่ไหนลูกหู ก็ติดแต่จมูกมันก็หายใจไม่ออกตัวเนาะ
หูอยู่นี่หูอยู่นี่หูอยู่นี่
เออ
หูติดหู
ติดหูหน่อยลูกหูอ่ะหูอ่ะโอเค น้องเพชรติดแล้วหู เออหู อ่ะหูนะ อ่ะหูเสร็จหรือยัง <laughs> ฮิตเตอร์จังฮิตเตอร์จมูกอ่ะอ่ะติดตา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 ยายบีอยู่ไหนตาตาติดตาก่อนอ่ะตาตาตายายบีอยู่ไหนอ่า ตายายบีพี่พลอยอย่าไปติดพัดลมไม่เอาอ้าวหมดนี่ไงนี่ เอานี่อยู่ตรงแก้มยายเนี่ย เออโอ้ โอ้ยเจ็บ ดึงซะแรงเลย
อืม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 
เอานี่เอาใหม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 ่อะ เอาเพชรเอาตา <laughs> ตาอยู่ไหนตาตายายบีอยู่ไหน ตาเอาติดตาติดอ่าติดตา อ่าไหนตา
โอ้ย โอ้ย จะมันดึงแห้งเนาะ
เอาเอาเอา
มันเจ็บ
เอาเอาเอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ๋อติดแขนยายขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เอาไหน